สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวสุขภาพจากทางรายการต่อเนื่องกันในวันนี้เป็นตอนที่2ค่ะ กับเรื่องราวของภาวะสายตาผิดปกติ แล้วก็การผ่าตัดแก้ไขสายตานะ ซึ่งวันนี้ยังคงอยู่กับคุณหมอนาวาโทหญิง แพทย์หญิงรวิพันธ์ พันพฤกษ์ค่ะ ท่านเป็นจักษุแพทย์ด้านกระจกตาและ การผ่าตัดแก้ไขสายตาประจำศูนย์เลสิกจากโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือกรุณามาร่วมพูดคุยกับเราต่อเนื่องในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
อืมค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ได้พูดคุยกันพอสมควรกับเรื่องราวของความผิดปกติของสายตาประเภทต่างๆนะคะ แล้วก็การแก้ไขทั้งแบบ ไม่ผ่าตัดแล้วก็การผ่าตัดด้วย วันนี้ก็มาขยายความเพิ่มเติมกันถึงภาวะสายตาผิดปกติกันต่อเนื่องนะ ซึ่งเห็นว่าก็มีทั้งรูปแบบสายตาสั้นนะ สายตายาว แล้วก็สายตาเอียงที่เป็นมาตั้งแต่เกิด แล้วก็มาเป็นทีหลังด้วย
อืม
มีแต่ละประเภทนั้นมีรายละเอียดไงบ้างคะคุณหมอคะ
ค่ะ ค่ะก็สายตาสั้นก่อนเนาะสายตาสั้นที่เจอกันเยอะนะคะแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
WHO เนี่ยเขาถือว่าการแก้ไขภาวะสายตาเนี่ยเป็นหนึ่งในจุดหมายของเขาเลยในการดูแลระบบสาธารณสุขนะคะซึ่งภาวะสายตาสั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ก็เกิดจากผิวกระจกตาเนี่ยมีความโค้งมากเกินไปหรือไม่ก็ลูกตายาวเกินไปนะคะทำให้แสงมันตกกระทบก่อนถึงตัวจอประสาทตาเนาะซึ่งพันธุกรรมเนี่ยก็มีผลนะคะคือมีการศึกษาว่าถ้าพ่อทั้งพ่อและแม่เนี่ยสายตาสั้นเนี่ยลูกก็มีโอกาสสายตาสั้นถึง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
70-80%เลยทีเดียวใช่
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าพ่อหรือแม่สั้นคนเดียวเนี่ย โอกาสที่ลูกสายตาสั้นก็จะลดลงมานะคะแต่ถ้าพ่อแม่ไม่สั้นลูกก็ยังมีโอกาสสั้นได้เหมือนกันเนาะมีหลายปัจจัยนะคะแล้วก็ใช่
ค่ะ อืม ใช่เห็นว่าค่ะทั้งการอ่านหนังสือเล่นโทรศัพท์มือถือ
อืม ใช่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจัยที่เขาคิดว่าทำให้สายตาสั้นเยอะขึ้นในเด็กคือการมองที่ไกลหรือการเล่นมือถือเล่น
ค่ะ อ๋อ
iPad เนี่ยค่ะเป็นเวลานานๆอันเนี้ยจะทำให้ลูกตายาวแล้วก็
ค่ะ อืม อ๋อ
ทำให้สายตาสั้นแล้วก็สั้นเยอะด้วยนะคะซึ่งเป็นปัจจัยที่อันนี้เราคุมได้
ค่ะ ค่ะ
เนาะอาจจะต้องลดลงคุณพ่อคุณแม่เนี่ยใช่อาจจะต้องควบคุมไม่ให้ลูกสายตายาวสายตา
เปลี่ยนพฤติกรรม ค่ะ สายตาสั้น
สั้น มากไปกว่านี้
ค่ะ ค่ะและอีกประเภทหนึ่งสายตายาวโดยกำเนิดค่ะเป็นยังไงบ้างคะเห็นว่าทั้งกระบอกตากับ ไม่สมดุลกันเป็นไงคะ
ค่ะ ก็สายตายาวแต่กำเนิดเนอะก็อาจจะเกิดจากตัวกระจกตาค่ะที่มีความโค้งน้อยเกินไปหรือไม่ก็ลูกตาสั้นนะคะพวกนี้ก็จะทำให้แสงเนี่ยตกกระทบไปด้านหลังลูกตาก็ทำให้เกิดภาวะสายตายาวอันนี้ก็จะมองไม่เห็นเลยทั้งไกลทั้งใกล้นะคะซึ่งพันธุกรรมเนี่ยก็มีส่วนบ้างเหมือนกันนะคะ
ค่ะ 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 อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่จะเกิดเฉพาะผู้สูงอายุไหมคะหรือว่าเป็นได้
อ๋อเป็นได้ตั้งแต่เด็กเลย
ทุกเพศทุกวัย
อันนี้สายตายาวแต่กำเนิดเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าอย่าสับสนกับสายตายาวตามอายุเนาะอันนี้เป็นได้ตั้งแต่เด็กซึ่งความจริงเด็กเด็กๆเนี่ยเกิดมาเนี่ยมักจะมีสายตายาวอยู่แล้วด้วยบวก 2บวก3บวก4อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเขาก็จะค่อยๆสายตากลับ สู่ปกติเมื่ออายุที่มากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าประเภทถัดไปสำหรับสายตาเอียง
อืม
อันนี้ก็เกิดได้บ่อยเช่นเดียวกันเป็นไงบ้าง
ใช่ ใช่สายตาเอียงนี่ก็เจอได้บ่อยซึ่งความจริงอ่ะคนเราปกติก็จะมีสายตาเอียงได้เล็กน้อยอยู่แล้วสายตาเอียงก็คือเกิดจากความโค้งของกระจกตาแต่ละแกนไม่เท่ากันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้แสงมันไม่โฟกัสจุดเดียวกันเห็นภาพเบลอๆซึ่งคนไข้ที่สายตาเอียงเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเราเจอได้อยู่แล้วแต่ถ้าเป็นเยอะก็จะทำให้มีอาการเยอะ
อืม
แล้วก็สามารถเป็นคู่กับสายตายาวหรือสายตาสั้นได้
อืม
ซึ่งการสายตาเอียงเนี่ยมักจะชอบทำให้ปวดตานะคะนอกจากจะมัวๆแล้วเนี่ยยังจะชอบทำให้ปวดตา
อ๋อ ค่ะมีอาการก็คือปวดตามีปว่ดศีรษะ
ใช ปวดตาตาล้าบ่อยค่ะใช่
ค่ะ ปวดตาตาล้าแล้วก็เห็นภาพกระจายๆต่างๆได้นะคะ
ใช่ เห็นภาพไม่ชัดเห็นภาพซ้อนๆกันค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเป็นอีกหนึ่งประเภทค่ะก็คือมาเป็นทีหลังหรือว่า
อืม
สายตายาวในผู้สูงอายุอันนี้เป็นไงบ้างตามอายุมากขึ้นหรือเปล่าค่ะ
ใช่ ใช่อันเนี้ยก็คือเป็นโรคที่มากับอายุเลยค่ะคือถ้าเราเริ่ม40เนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงภาวะนี้ไม่พ้นเพราะมันเป็นความเสื่อมของเลนส์ตาเราเลยเลนส์ที่เราใช้ในการมองเห็นเนี่ยเลนส์ตาแข็งขึ้นตามอายุแล้วก็ตัวกล้ามเนื้อรอบเลนส์ตาแข็งขึ้นตามอายุ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้เราไม่สามารถโฟกัสภาพในที่ใกล้ได้นะคะเพราะปกติเนี่ยเวลาเรามองเลนส์ธรรมชาติอะมันจะยืดหยุ่นได้ถ้าเลนส์เด็กๆอะมองไกลอะเลนส์จะแบนค่ะเอาไว้มองไกลถ้ามองใกล้เลนส์เขาจะต้องป่องเพื่อที่จะโฟกัสมองไกลเนาะแล้วก็แบบมองไกลแบนมองใกล้ป่องอย่างเงี้ยแต่พออายุมากขึ้นเลนส์มันแข็งเลนส์มันแก่แล้ว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อา
<chuckles> เลนส์มันแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองไกลได้แต่มองใกล้เขาป่องไม่ไหว อืมทำให้ไม่สามารถมองใกล้ได้โฟกัสไม่ได้ซึ่งเนี้ยก็คือเรียกว่าสายตายาวตามอายุนะคะแล้วก็ถ้า
อืม ค่ะ
เริ่มมีอาการแรกๆมองไม่ชัดยืดมือออกไป
ค่ะ
ชัดขึ้นอันเนี้ยใช่เลยอันนี้คือเริ่มมีอาการสายตายาวตามอายุ
อ๋อ ค่ะถ้าเรียนถามเพิ่มเติมบางคนสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเราทานพวกวิตามินเสริมหรือว่าปรับพฤติกรรมยังไงได้หรือเปล่าเพื่อป้องกันสายตายาวในผู้สูงอายุเหล่านี้ค่ะพวกวิตามินที่มีขายต่างๆค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะพวกอาหารเสริมวิตามินเนี่ยยังไม่มีการศึกษาว่าช่วยนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นปัจจัยที่เป็นตามอายุจริงๆคือมันเป็นความเสื่อมของอวัยวะในร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ย
อา ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไม่ช่วยไม่มีอะไรที่สามารถป้องกันสายตายาวตามอายุได้
อ๋อ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาถ้าทางการแพทย์ค่ะเราจะมีวิธีการแก้ไขสายตาผิดปกติอย่างที่ได้กล่าวไปทั้งรูปแบบไม่ผ่าตัดแล้วก็การผ่าตัดถ้าไม่ผ่าตัดก็มีทั้งใส่แว่นถ้าสะดวกสุดเลยใส่แว่นใส่
อืม
คอนแทคเลนส์ต่างๆมีรายละเอียดยังไงบ้างคะคุณหมอ
อืม ค่ะก็ สำหรับการผ่าตัดเนาะแว่นนะคะก็
ค่ะ
ถ้าเราจะเน้นไปที่คนไข้ที่ยังไม่มีสายตายาวตามอายุเนี่ยก็แว่นเนี่ยก็สามารถแก้ไขได้ทั้งสั้นยาวเอียงนะคะ
ค่ะ
ข้อดีก็คือง่ายสะดวกเราคุ้นเคยแล้วก็ปลอดภัยนะคะส่วนคอนแทคเลนส์เนี่ยก็จะมี
ค่ะ
ข้อดีก็คืออย่างที่บอกว่าไม่เกะกะเหมาะสำหรับบางอาชีพเนาะ ที่นักกีฬาหรืออะไรเงี้ยนะคะที่เขาแบบแว่นเขาทำให้ไม่สะดวกนะคะแต่อย่างที่บอกว่าต้องระมัดระวังต้องใส่เป็นต้องรักษาความสะอาดไม่งั้นน่ะก็จะเสี่ยงติดเชื้อ
อา ใช่ อา
นะคะ
ค่ะ
ส่วนวิธีถ้าไม่ใช่การใส่แว่นคอนแทคเลนส์ก็จะเข้าสู่เรื่องของการผ่าตัดแบบโดยใช้เลเซอร์เนาะ
อา ค่ะ
นะคะซึ่งการผ่าตัดโดยใช้เลเซอร์อย่างที่บอกว่าที่นิยมในปัจจุบันเพราะว่าค่อนข้างได้ผลดีแล้วก็แม่นยำสูงรวมถึงเทคโนโลยีเนี่ยได้รับการพัฒนาจนมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะที่เราคุ้นๆกันก็คือ3อันหลักเนาะก็คือตัวอันนี้เราจะลงรายละเอียดแต่ละอันนะคะวิธีแรกก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
PRK เนาะเป็นวิธีดั้งเดิมที่ทำกันมานานแล้วนะคะเป็นการใช้เลเซอร์เนี่ยลอกผิวกระจกตา
ค่ะ
โดยการขูดหรือว่าบางคนใช้แอลกอฮอล์เนี่ยเอาผิวกระจกตาออกแล้วก็ใช้เลเซอร์ยิงตรงกระจกตาเพื่อปรับความโค้งนะคะซึ่งข้อดีก็คืออย่างที่บอกว่าเขา
อืม
มีความปลอดภัยคือผิวก็เขายิงเลเซอร์แค่บริเวณผิวกระจกตาค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความแข็งแรงของกระจกตาเนี่ยจะยังคงอยู่นะคะแล้วก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
กินความหนาของกระจกตาเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเหมาะในคนที่กระจกตาผิดปกติกระจกตาบางกระจกตาไม่พอหรือว่าคนไข้ที่ไม่อยากมีฝาที่กระจกตาอย่างเช่นอาชีพทหารตำรวจที่เขาอาจจะต้องมีการปะทะกันหรือโดนอะไรดวงตาอันตรายได้เขาก็จะเหมาะกับวิธีนี้นะแต่ข้อเสียก็คืออย่างที่บอกว่าวิธีนี้เป็นการลอกผิวกระจกตาออกแผลค่อนข้างใหญ่ค่ะ9 มิลลิเมตร
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะค่อนข้างเจ็บที่เขาไม่นิยมกันเลยเพราะว่าวิธีนี้เจ็บกว่าวิธีอื่นแล้วก็การฟื้นตัวเนี่ยค่อนข้างนานคือถ้าวิธีอื่นเนี่ยวันรุ่งขึ้นอาจจะมองเห็นชัดประมาณนึงแหละแต่ว่าวิธีนี้
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
PRK เนี่ยอาจจะเป็นอาทิตย์หรือเป็นสัปดาห์กว่าจะมองเห็นบางคนเขาก็จะมีปัญหาและไม่อยากพักฟื้นนาน
ค่ะ ค่ะ
วิธีเนี้ยก็อาจจะไม่เหมาะแล้วก็ทำในคนที่ค่าสายตาเยอะมากก็ไม่ได้ถ้าสั้นเยอะเกิน600อะไรแบบเนี้ยก็จะทำวิธีนี้ไม่ได้เพราะว่าจะเสี่ยงกับกระจกตาเป็นฝ้าค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็เลยพัฒนามา
อา
เป็นวิธีต่อมาคือเลสิก
ค่ะ
ที่เราคุ้นชินกันเทคโนโลยีที่มีกันมานานเนาะ ทวนอีกทีนะคะเลสิกก็คือการใช้เลเซอร์เนี่ยเปิดฝากระจกตาเหมือนบานพับออกมาหลังจากนั้นเราก็ยิงเลเซอร์ลงไปตรงกลาง
ค่ะ อืม
แล้วก็ปิดฝากระจกตากลับนะคะการเปิดฝากระจกตาเนี่ยตัดประมาณ270องศาหรือประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ20มิลเนาะนะคะจะสังเกตได้ว่ามีการตัดกระจกตาเนาะมีฝาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เหมือนกระจกตาเราก็จะมีรอยนะคะข้อดีคืออย่างเร็วเขาจะเห็นชัดได้เร็วมากเลยวันรุ่งขึ้นเนี่ย
พักฟื้นเร็วหายเร็ว
ก็คือใช่หายเร็วสามารถใช้สายตาได้เลยคนไข้ก็จะแบบว้าวแบบดีขึ้นในทันทีนะคะแล้วก็เนื้อกระจกตาเนี่ยเขาใช้น้อยกว่าตัวเทคโนโลยี
ค่ะ อืม ค่ะ
ReLEx SMILE
อืม
อาจจะเหมาะสำหรับคนที่กระจกตาไม่พอทำ ReLEx SMILE วิธีนี้ก็อาจจะใช้ได้นะคะ
อืม
ส่วนข้อเสียก็คืออย่างที่บอกเขามีฝาที่กระจกตาเนาะมันเป็นรอยที่กระจกตาโดยส่วนใหญ่เนี่ยรอยนี้ไม่ก่อให้เกิดปัญหาอะไรยกเว้นถ้าเราเจออุบัติเหตุหรือกระแทกแรงๆมีโอกาสที่ฝากระจกตาเคลื่อน
ค่ะ อืม
ได้ซึ่งอันนี้ก็ไม่เป็นไรส่วนใหญ่เราก็แก้ไขได้
ค่ะ
นะคะมันต้องมาแก้ไขที่โรงพยาบาล อีกอันนึงคือแผลเขาค่อนข้างยาวเนอะก็จะมีปัญหาเรื่องตาแห้ง
อ๋อ
นะคะตามงานวิจัยก็
ค่ะ
จะเป็น วิธีที่ตาแห้งมากสุด ซึ่งความจริงทุกวิธีใน
ค่ะ
3 วิธีเนี่ยทำให้ตาแห้งหมดเลย
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าเลสิกเนี่ยส่วนใหญ่จะทำให้ตาแห้งมากที่สุด เพราะฉะนั้นคนไข้ที่แห้งมากๆอยู่แล้วก่อนทำเลเซอร์เนี่ยก็อาจจะไม่แนะนำวิธีนี้ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องการเห็นแสงแตกกระจายค่ะ ซึ่งก็จะเกิดได้ในทุกเทคโนโลยีเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เลสิกเนี่ยก็อาจจะเห็นได้เยอะกว่าตัว ReLEx SMILE
อืมค่ะแล้วก็วิธีสุดท้าย่
ค่ะ ใช่ ใช จนพัฒนามาเป็นวิธีสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
ReLEx SMILE หรือเดี๋ยวนี้เขาเรียก KLEX KLEX นะคะ เป็น Keratorefractive Lenticule Extraction เป็นคำรวมๆ
อืม
ก็คือเป็นการผ่าตัดโดยการที่ยิงเลเซอร์ในชั้นกระจกตา
ค่ะ
แล้วก็เอาตัว lenticule คือเป็นแผ่น
ค่ะ
ออกมาผ่านแผลเล็กๆ เท่านั้นก็คือ 2-4 มิลลิเมตรนะคะ 2-3 มิลลิเมตรไม่เกิน
อืม
เพราะฉะนั้นข้อ วิธีเนี้ยก็คือ ข้อดีเนี่ยก็คือแผลเล็ก อันนี้ข้อดีเด่นๆของเขาแผลเล็กไม่มีฝา
แผลเล็ก อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแข็งแรงตาเราแข็งแรงไม่ค่อยกังวล
ค่ะ อืม เจ็บน้อยค่ะ
ใช่ กับอุบัติเหตุรอบดวงตาเท่าไหร่คนที่
อืม
ต้องเล่นกีฬาปะทะชกมวยหรืออะไรที่ต้องโดนตาเนี่ยก็จะ safe กว่า
อ๋อ ค่ะ
จะปลอดภัยกว่าเนาะ นะคะแล้วก็ด้วยความที่แผลเขาเล็กตาแห้งเขาจะน้อยกว่านะคะก็เหมาะกับคนที่ตาแห้งเยอะๆกังวลเรื่องตาแห้งวิธีเนี้ยก็จะดีกว่าความแข็งแรงของกระจกตามากกว่า
อืม
นะคะแต่เขาจะมีข้อเสียคือเขาอาจจะไม่ได้เห็นเร็วว้าวเหมือนเลสิก
อ๋อ
อาจใช้เวลาแป๊บหนึ่งเลสิกอาจจะวันรุ่งขึ้นชัดแหละนะคะแต่ว่าอันนี้อาจจะใช้วันรุ่งขึ้นชัดแหละไม่ต้องใส่แว่นใช้สายตาได้แต่ว่าอาจจะต้องรอสักพักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ถึงจะ
ค่ะ อืม
ความคมชัดกลับมาเต็มที่นะคะ
อืม
แล้วก็ข้อเสียอันนึงก็คือเขายังไม่สามารถทำในคนที่เป็นสายตายาวได้นะคะตัว ReLEx SMILE เนี่ยยังทำได้แต่สายตาสั้นกับเอียง
ค่ะอืม
นะคะแล้วก็ข้อเสียอันนึงก็คือเรื่องของราคาด้วย
อา
มันเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนามาเรื่อยๆใหม่ล่าสุดราคาก็จะต้อง
ใหม่ล่าสุด ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตาม
ค่าใช้จ่าย ค่ะ
ประโยชน์ของเทคโนโลยีที่ได้รับไป
ค่ะและสุดท้ายก็การผ่าตัดแต่ละแบบนี้มีวิธีเลือกยังไงหรือว่าคนไข้เลือกเองหรือว่าคุณหมอเลือกให้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะ ดูสภาพตาของคนไข้ค่ะหลักๆในการเลือกเนี่ยก็คือ1เราวัดค่าสายตาคนไข้ก่อนว่าคนไข้ค่าสายตาเป็นยังไงสั้นยาวเอียงไงถ้ายาวเนี่ยก็ทำ
ค่ะ
ReLEx SMILE ไม่ได้เนาะ
อืม
แล้วก็ค่าสายตายาวหรือสั้นมากไหมถ้าสมมติค่าสายตามากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำ PRK ไม่ได้เพราะว่าค่าสายตามากเกิน
อ๋อ ค่ะ
2ก็ดูความโค้งของกระจกตาว่าผ่านไหมนะคะถ้าความโค้งของกระจกตาไม่มีความโค้งผิดปกติก็สามารถทำวิธีต่าง เลเซอร์ได้นะคะแล้วก็ดูความหนาของกระจกตานะคะซึ่งพวกนี้ต้องใช้เครื่องมือตรวจพิเศษที่ศูนย์เลสิกนะคะว่าความหนากระจกตาเนี่ยพอที่จะแก้ไขภาวะสายตาของเราไหม
ค่ะ อืม
ถ้าบางคนความหนากระจกตา น้อยแต่ว่าค่าสายตาเยอะก็อาจจะไม่พอ
อ๋อ
ใช่ก็อาจจะทำวิธี เลเซอร์ไม่ได้หรืออาจจะกระจกตา
ค่ะ
ไม่พอที่จะทำ ReLEx SMILE แต่พอที่จะทำเลสิกก็มี ซึ่งอันเนี้ยก็คือต้องมาตรวจประเมินให้แพทย์เนี่ยประเมิน นะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ทำไม่ได้ ทำเลเซอร์ไม่ได้อย่างที่บอกไป
ค่ะ
เช่นกระจกตาไม่พอกระจกตาผิดรูปเนี่ย แล้วอยากแก้ไขสายตาเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะไปสู่วิธีอีกอันหนึ่งที่เราบอกว่าเป็นการผ่าตัด
อืม อืม
ในลูกตา
อืม
นะคะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอก็จะประเมินแนะนำแล้วก็จะมาพูดคุยกันต่อในตอนต่อไปนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะคุณหมอนาวาโทหญิงแพทย์หญิงรวิพันธ์พันพฤกษ์นะคะจากจักษุแพทย์ด้านกระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตาจากโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือที่กรุณามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้และพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ